สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ กับช่อง KYOTO series วันนี้เกียวโตก็จะมาสปอยซีรีส์เกาหลีเรื่องคู่รักอลวนวิวาห์อลเวงในตอนที่ 7-8 ให้ทุกคนฟังกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับฟังการสปอยกันได้เลยค่ะ หลังจากกาอินเห็นแขกที่เห็นเธอกอดพระเอกอยู่ เธอก็ตกใจรีบวิ่งออกไปขณะที่พระเอกกำลังจนหนทางซอนฮวาก็เอารองเท้ามาให้นางเอกพอดี พระเอกเห็นสามีกาอินกับคุณนายกำลังเดินมาจึงดึงซอนฮวามากอดพร้อมกับขอโทษ และขอให้อยู่แบบนี้แป๊บหนึ่งเมื่อสามีกาอินมาถึงก็เป็นจังหวะเดียวกับที่นางเอกเดินเข้ามาเปลี่ยนรองเท้าทั้งสองเลยเห็นภาพพระเอกกำลังกอดซอนฮวาอยู่ สามีกาอินเลยคิดว่าคงเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันเพราะผู้หญิงคนนี้หน้าเหมือนภรรยาของเขามากจึงขอตัวออกไปนางเอกไม่พอใจหยิบรองเท้าแล้วเดินออกไปเช่นกันซอนฮวาเดินมาชนนักข่าวทำให้เขาจำไม่ได้ว่าที่งานเลี้ยงฉลองครบรอบ 30 ปีไคกรุ๊ปเขาเห็นภรรยาไคกรุ๊ปทั้งสองหน้าตาเหมือนกัน ก็ยิ่งทำให้เขาสงสัย เขาจึงจะถ่ายรูปไว้แต่กล้องก็ดันเสีย สามีกาอินเชิญพระเอกกับนางเอกมาร่วมตัดเค้กเพื่อเฉลิมฉลองให้โรงแรมของเขาที่ประสบความสำเร็จนางเอกแม้จะไม่ค่อยเต็มใจ แต่เมื่อพระเอกส่งยิ้มและยื่นมือให้เธอก็ยิ้มรับทำเหมือนเป็นคู่รักหวานแหววลุกขึ้นไปร่วมตัดเค้กโดยใบหน้าที่มีความสุข สามีกาอินเริ่มสงสัยทำไมพระเอกไปสนใจผู้หญิงที่หน้าตาเหมือนกาอินเป๊ะทั้งที่เธอดูเป็นผู้หญิงบ้านๆส่วนนางเอกก็ใส่นาฬิกาเหมือนกาอิน แต่บังเอิญอะไรขนาดนั้นทำให้กาอินรู้สึกไม่ค่อยสบายใจส่วนซอนฮวาก็รู้สึกน้อยใจในโชคชะตาของเธอ แม้เมื่อก่อนเธอจะพยายามฝึกซ้อมอย่างหนักเพื่อจะเป็นนักร้องหรือนักแสดง แต่ก็โดนผู้จัดการหักหลัง เธอเคยคิดว่าถ้าวันหนึ่งเธอกลายเป็นหงส์เธอจะไม่มีวันกลับไปใช้ชีวิตแบบลูกเป็ดขี้แร้อีก ด้านพระเอกและกล้องถ่ายก็กำลังวุ่นวายที่จู่ๆนางเอกก็ไม่ยอมมา โทรศัพท์ก็ปิดเครื่องทำให้การถ่ายทำรวนไปหมด ฉากสำหรับถ่ายคู่ก็เตรียมไว้พร้อมแล้ว ทางกองเลยเสนอให้หานางแบบคนอื่น แค่ถ่ายจากด้านหลังก็พอไหว แต่จะหานางเอกหุ่นดีๆเหมือนนางเอกก็ไม่ใช่เรื่องง่าย พระเอกบังเอิญหันไปเห็นซอนฮวาหุ่นใกล้เคียงกับนางเอก จึงสั่งให้รุ่นน้องพาเธอไปเปลี่ยนโฉมสมัย เพื่อมาแสดงเป็นนางเอกภรรยาของเขาผู้หญิงที่สวยหมดจดที่สุดในโลก แม้ครั้งนี้ซอนฮวาจะได้ถ่ายแค่ด้านหลังแทนนางเอก แต่ผู้จัดการอีก็เกิดเห็นแววการเป็นนักแสดงของเธอ เหมือนเจอเพชรในตมเขาแล้ว ส่วนนางเอกก็โดนพระเอกเข้าใจผิดคิดว่าเธอเป็นคนไม่รับผิดชอบไม่รู้จักรักษาคำพูด หลังถ่ายทำเสร็จซอนฮวาก็ขอบคุณพระเอกที่ให้โอกาสเธอช่วยเป็นพี่เลี้ยงให้ ส่วนนางเอกกลับมาด้วยท่าทางอ่อนเพลียขอยืมเงินพระเอกจ่ายค่าแท็กซี่ พร้อมกับบอกว่าพระเอกดูเหมาะสมกับซอนฮวาทำไมสไตลิสต์ของเธอถึงมาใส่ชุดเธอได้ พระเอกเลยตอบว่าที่นางเอกเจ้าอารมณ์ทำอะไรตามใจตัวเองตลอด เห็นแก่ตัวขาดความรับผิดชอบทำให้เขาได้รับผลกระทบ และเสียชื่อเสียงไปด้วยนางเอกเสียใจที่เขามองเธออย่างนี้ แต่ที่ผ่านมาเธอเองก็เจ็บปวดมากพอๆกับเขากว่าจะมาเป็นเธอในวันนี้ได้ และบอกให้เขาดูแลวังเบที่อยู่ในรถแท็กซี่ ส่วนเธอไม่เป็นไร พระเอกพยายามดึงนางเอกไว้แต่เธอก็สะบัดแล้วจากไปด้วยความเสียใจ ที่จริงนางเอกไม่ได้ตั้งใจเบี้ยวงาน แต่แม่พระเอกโทรมาบอกว่าน้องชายเธอหายตัวไป แม่คิดว่าเขาคงมาหาเธอเพราะเขาฉีกที่อยู่ของเธอมาหลังจากนางเอกรู้เรื่องก็รีบไปตามหาน้องชายด้วยความเป็นห่วงจนทิ้งโทรศัพท์ไว้นางเอกวิ่งตามฝนมาจนเจอน้องชายเธอจึงดุเขาไปยกใหญ่และหากคราวหน้าเขาออกจากบ้านมาคนเดียวอีกเธอจะไม่เป็นพี่สาวให้เขาอีกต่อไปรู้ไหมว่าเธอเป็นห่วงแทบบ้าวิ่งตากฝนไปทั่วเพราะความเป็นห่วงน้องชายเมื่อนางเอกตามหาน้องชายเจอเธอก็ร้องไห้เข้าไปกอดเขาและสัญญาว่าจะไม่ทิ้งเขาไปไหนอีกและจังหวะนั้นนักข่าวก็ออกมาเห็นทั้งสองยังเจอกล้องน้องชายที่ทำตกไว้จึงเก็บเอาไปรุ่นพี่ขับรถมาเห็นนางเอกเดินตากฝนอยู่จึงชวนเธอขึ้นรถเพราะเขาจำได้ว่าเวลาเธอป่วยต้องให้น้ำเกลือถึงจะหายนางเอกก็ปฏิเสธแล้วเดินต่อไปแต่เธอกลับหมดสติจนรุ่นพี่ต้องประคองขึ้นรถพระเอกตามมาเห็นจะวิ่งตามรถไปก็ไม่ทันรุ่นพี่ไม่พอใจที่พระเอกไม่ดูแลนางเอกให้ดีและสงสัยเธอไปเจออะไรมากันแน่พระเอกตามนางเอกมาที่บ้านรุ่นพี่เห็นเสื้อผ้านางเอกถอดวางอยู่ก็ไม่พอใจเลยจะเข้าไปอุ้มเธอกลับแต่โดนรุ่นพี่ห้ามไว้รอให้เธอไข้ลดก่อนพระเอกไม่ยอมจึงโดนรุ่นพี่พูดเหน็บหาว่าเขาห่วงภาพลักษณ์ของตัวเองทิฐิของเขาสำคัญกว่าเมียที่ไม่สบายทำให้พระเอกโกรธเข้าไปกระชากคอเสื้อรุ่นพี่เลยบอกว่าเขาเพิ่งให้เธอกินยาเดี๋ยวไข้คงลดรอเธอดีขึ้นแล้วค่อยพากลับพระเอกจึงเอาผ้าเช็ดหน้าเช็ดให้นางเอกอย่างห่วงใยเมื่อนางเอกดีขึ้นก็พาเธอกลับบ้านและบอกเธอไม่ต้องเป็นห่วงน้องชายสบายดีและถามนางเอกว่าอยากไปโรงพยาบาลไหมนางเอกตอบเธอแค่อยากกลับบ้านไปเปลี่ยนเสื้อเรากลับบ้านกันเถอะนางเอกสงสัยทำไมเขาถึงตวาดรุ่นพี่ทั้งที่นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาพูดแบบนั้นพระเอกตอบเขาไม่ได้โมโหรุ่นพี่เขาโมโหที่เธอใส่เสื้อผ้าของรุ่นพี่ต่างหากทำให้นางเอกมองด้วยความสงสัยแต่เสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้นพระเอกไม่ยอมรับสายนางเอกเห็นชื่อที่พระเอกพิมพ์ไว้จึงบอกให้เขารับถ้าตัดสายเพราะเธอก็รีบรับไปเถอะรักแรกไม่ใช่หรอเมื่อกาอินโทรมาอีกนางเอกจึงกดรับสายแทนพระเอกบอกกาอินเขาต้องวางสายแล้วตอนนี้เขาอยู่กับภรรยาทำเอานางเอกอึ้งไปจากนั้นก็กำชับนางเอกอย่ารับสายเขาอีกไม่อย่างนั้นเราจะเจ็บปวดทั้งคู่กลับไปพักผ่อนเถอะทำให้นางเอกรู้สึกดีหลังจากที่กาอินบอกสามีว่าเธอท้องวันต่อมาจึงมาที่โรงพยาบาลเพื่อตรวจอัลตราซาวด์จากนั้นก็โทรบอกสามีว่าลูกแข็งแรงดีกาอินถ่ายรูปแล้วส่งไปให้พระเอกบอกว่าเธออยู่โรงพยาบาลพระเอกจึงรีบมาหากาอินต่อว่าเรื่องที่พระเอกตัดสายเธอทิ้งทั้งที่เขาไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนตั้งแต่มีนางเอกเข้ามาแทรกเธอถามพระเอกแค่แต่งงานหลอกๆก็ไม่ควรรู้สึกอะไรเหมือนคู่ของเธอกาอินรู้ว่าพระเอกไม่พอใจที่เธอเห็นแก่ตัวแต่งงานกับคนรวยเพื่อให้ตัวเองบรรลุเป้าหมายแต่เธอก็ยังไม่ยอมปล่อยพระเอกไปพระเอกเห็นกาอินขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุดจะให้เธอลงมาก็อันตรายแต่กาอินกลับบอกว่าตั้งแต่มีนางเอกเข้ามาพระเอกก็เปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังมือตอนนี้เธอไม่เหลืออะไรแล้วถ้าพระเอกไปเธอก็จะเหลือแต่ความว่างเปล่าจากนั้นก็ปีนกำแพงทำท่าจะกระโดดพระเอกรีบเข้ามากอดและอุ้มเธอลงไปเขาตอบว่าที่เธอคิดทำอะไรโง่ๆทั้งที่เคยสัญญาแล้วว่าจะไม่ให้เธอเจ็บปวดอีกต่อไปอย่าทำแบบนี้เพราะยังไงเธอคือคนที่เขาใช้ช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิตอยู่ด้วยแต่เราย้อนเวลากลับไปไม่ได้แล้วถึงแม้เราจะเคยสัญญาว่าจะอยู่ด้วยกันตลอดไปเราก็ไม่มีทางทำตามคำสัญญานั้นได้อีกส่วนนักข่าวหลังจากที่ได้รูปมาก็รู้สึกไม่สบายใจ หากเขาต้องฝืนจิตสำนึกตัวเองเพื่ออนาคต หากรูปที่เขาได้มาหลุดออกไป ไม่ใช่แค่พระเอกที่จะเสียชื่อเสียง เขาอาจจะต้องออกจากวงการอย่างไม่มีวันกลับมาด้วย แต่นั่นก็เป็นสิ่งที่รุ่นพี่ต้องการพ่อแม่มาหาพระเอก ทุกคนเลยดื่มฉลองให้กับความสำเร็จในการเปิดร้านเครื่องสำอางของแม่ ที่จะเปิดในเมืองพรุ่งนี้ แม่ขอให้พระเอกกับนางเอกแต่งตัวสวยๆไปงานเปิดร้านจะได้ช่วยประชาสัมพันธ์ เพราะทั้งสองเป็นดาราดัง คงช่วยเรียกลูกค้าได้แน่ พระเอกรับปากเขาต้องไปแน่ๆ แม่เลยอวยนางเอกว่าเธอเป็นดาวเด่นของงาน ต้องมาให้ได้นะ นางเอกเลยหยอกแม่รู้ไหมว่าค่าตัวออกงานของหนูสูงแค่ไหน แค่ครั้งนี้ครั้งเดียวนะ หลังจากนางเอกอาบน้ำเสร็จเห็นพระเอกมานั่งอ่านบทของเธอบนเตียงเธอเลยดุพระเอกบ่นจะเก็บไว้ทำไมหลายๆบท ไม่ได้เรื่องสักอัน คราวหน้าเขาจะเลือกบทให้เธอเอง นางเอกไม่พอใจที่เขาเข้ามาวุ่นวายจึงเข้าไปแย่งบทคืน พระเอกไม่ยอมให้ทั้งสองยื้อแย่งกันจนนางเอกล้มทับลงบนตัวของพระเอกทำให้ทั้งคู่ได้สบตากัน ทั้งคู่รู้สึกหวั่นไหวนางเอกเองก็รู้สึกเขินจนรีบลุกออกมา พระเอกยิ้ม บอกว่างานเลี้ยงของจริงเริ่มแล้ว วันนี้เป็นวันครบรอบ 7 ปีที่นางเอกแจ้งเกิดในวงการ เรามาฉลองกันไหม แล้วทั้งคู่ก็นั่งดื่มกันใต้แสงเทียนที่พระเอกเตรียมไว้ให้ แต่ดื่มกันได้ไม่นาน ทั้งคู่ก็หลับไป นางเอกก็หลับอยู่บนบ่าของพระเอก วันรุ่งขึ้นทุกคนมาร่วมยินดีกับกิจการของแม่ แม่ลากนางเอกขึ้นไปถ่ายรูปด้วยเพื่อเป็นการโฆษณาร้าน นางเอกไม่อยากถ่ายเท่าไหร่แม่เลยติดสินบน โดยจะให้สินค้าในร้านเป็นการตอบแทน นางเอกเลยต้องยิ้มให้กับทุกคน แต่ขณะที่ทุกคนกำลังมีความสุขก็ได้มีชายหญิงคู่หนึ่งมายืนแอบมองเหมือนมีแผนการบางอย่าง ยิ่งเห็นพระเอกยืนอยู่ด้วยก็ยิ่งทำให้เธอปลื้มในความหล่อของเขา แต่ผู้ชายคนนั้นกลับสนใจแม่ของพระเอกมากกว่า เพราะเธอเป็นถึงแม่ของซุปตา มาแขกทุกคนกลับกันหมดเหลือแค่แม่กับวังเบชายคนนั้นก็แกล้งทำทีเป็นซื้อเครื่องสำอางให้ดารา ใช้ถ่ายหนังฮอลลีวูดแม่พระเอกได้ยินแบบนั้นก็ตื่นเต้นรีบหาผลิตภัณฑ์มากมายให้ ชายคนนั้นเลยแกล้งชมแม่เป็นสาวสวยเกิดมาเพื่อเป็นดาวเด่น แล้วก็ให้นามบัตรแม่ไว้พร้อมกับบอกแม่ว่า แม่รู้สึกปลื้มวังเบเตือนไม่ให้เชื่อแม่โทรไปหานางเอกและชวนไปขัดตัวด้วยกันเมื่ออยู่กันสองคนแม่ถามนางเอกเคยทำกับข้าวซักเสื้อผ้าให้พระเอกบ้างไหมนางเอกตอบไม่เคย แม่เลยขอนางเอกหนึ่งอย่างไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นท่านอยากให้เธออยู่กับพระเอกในฐานะภรรยาคนสวยต่อไป หลังๆมานี้ท่านเห็นแววตาที่เขามองเธอ เขาไม่ยอมละสายตาจากเธอเลย เมื่อเห็นเขามีความสุขท่านก็พลอยมีความสุขไปด้วยนางเอกไม่แน่ใจ เขามองเธอด้วยสายตาแบบนั้นจริงหรอ แม่บอกว่าไม่ใช่แค่พระเอก สามีท่านก็ชอบเธอมากๆ ส่วนท่านแม้จะไม่ชอบเธอไปทุกเรื่อง แต่ท่านก็ยังชอบเธอมากนางเอกไม่กล้าบอกความจริงได้แต่พูด ถึงแม้จะชอบเธอมาก แต่ก็อย่าผูกพันกับเธอมากไป คู่รักดารามักเลิกกันบ่อยๆ แม่เลยดุที่เพิ่งแต่งงานกันก็คิดเรื่องหย่าซะแล้วนางเอกกลับมาถึงบ้านเห็นพระเอกยังไม่ยอมแพ้นั่งดูบทละครให้เธอ และบอกว่าเขาไม่เคยเลือกบทพลาดเลยสักครั้งนางเอกแซวที่เขาหลงตัวเอง พระเอกยิ้มและบอกว่าอีก 2-3 วัน เขาจะไปถ่ายหนังใหม่ของลีโอที่ปารีสเขาเลยเลือกละครเรื่องนี้ไว้ให้ว่างเมื่อไหร่ก็ศึกษาบทให้ละเอียดนางเอกไม่ชอบใจ เพราะนั่นเป็นบทแรกที่เธอปฏิเสธ จางฮีฮันในบทเป็นผู้หญิงที่ตกอยู่ในห้วงรักรุนแรง บทนั้นไม่เหมาะกับเธอหรอก แต่พระเอกกลับบอกว่าบทนั้นเหมาะกับเธอมาก และหาว่าเธออยากเล่นบทที่ตัวเองอยากเล่น แต่สำหรับเขาจะค่อยๆ หาบทแบบไหนที่คนดูอยากเห็นเขาเล่นในฐานะนักแสดง เธอไม่ควรเอาตัวเองมาก่อนคนดูควรเข้าใจว่าคนดูต้องการอะไร แล้วค่อยตามใจพวกเขาได้เวลาที่เธอควรถ่ายทอดความเป็นนักแสดงมืออาชีพแล้วและภรรยาที่มีวุฒิภาวะนั่นคือสิ่งที่คนดูอยากเห็นจากเธอนางเอกจึงบอกให้เขาวางไว้เพื่อเธอจะลองอ่านดูหรือไม่ก็เอาไปลองของทำเอาพระเอกอดขำไม่ได้กาอินมาเอาผลอัลตราซาวด์จากผู้หญิงคนหนึ่งแล้วก็หกสามีว่าเป็นผลตรวจของลูกสามีดีใจเขาจะเลี้ยงดูลูกให้เป็นทายาทที่คู่ควรกับไคกรุ๊ปส่วนกาอินพอลูกเกิดมาเธอก็เป็นแม่ของว่าที่ทายาทไคกรุ๊ปด้วยฐานะเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงตอนฮาวามาช่วยพระเอกพับผ้าติดเสื้อนางเอกมาเห็นและสงสัยทำไมสไตลิสต์ของเธอถึงไม่ยื่นจับหน้าอกสามีเธอได้ทำให้ทั้งสองนิ่งไปผู้จัดการเห็นรูปซอนฮาวาที่ได้ลงนิตยสารแอลก็ตื่นเต้นจนนางเอกต้องเข้ามาดูเมื่อเห็นภาพก็โยนทิ้งแล้วเดินออกไปซอนฮาวาก็เกิดดังเปรียงปรางจากการที่เธอได้ถ่ายแบบแทนนางเอกหลายคนต้องการตัวเธอเข้าสังกัดรวมถึงรุ่นพี่ด้วยเพราะหากครั้งนี้เขาได้เธอมาเขาจะจัดการกับพระเอกให้ได้จากนั้นก็สั่งให้ลูกน้องเตรียมสัญญาให้เธอแบบดาราแถวหน้าทุกอย่างจะได้ง่ายขึ้นนักข่าวบอกกับรุ่นพี่ระหว่างซอนฮาวากับกาอินหนึ่งในสองคนนั้นคือแฟนลับๆของพระเอกถ้าไม่ใช่ซอนฮาวาก็ต้องเป็นภรรยาของจองแทบอมถ้าเขาเป็นชู้กับสไตลิสต์ของภรรยาข่าวนี้อาจไม่มีใครสนใจแต่ถ้าเขาแอบคบกับภรรยาของจองแทบอมเรื่องนี้ต้องอื้อฉาวใหญ่โตแน่คนอาจมองการนอกใจของเขาเป็นอาชญากรรมได้ยิ่งกาอินภรรยาของจองแทบอมมาจากบ้านเกิดของพระเอกที่โตมาด้วยกันรุ่นพี่ก็ถึงกับดีใจจนแทบจะจูบนักข่าวที่เขาได้ข่าวเด็ดมาให้ด้านอาของนางเอกก็กำลังสั่งให้เลขาของพ่อทำให้นางเอกยอมทิ้งมรดกเร็วๆเพราะเขาจะไม่ยอมนั่งดูนางเอกได้มรดกหลังผ่านพ้นไป3 ปีแน่เลขาบอกไม่ต้องห่วงเพราะเขาแต่งงานกันหลอกๆเพราะพินัยกรรมการทำลายชีวิตคู่คงไม่ใช่เรื่องยากแต่อย่าลืมข้อตกลงที่คุยกันไว้เลขาเห็นป้ายเหมืองแร่จืออีก็รู้สึกโกรธมากจึงเอาค้อนมาทุบด้วยความโกรธแค้นเพราะเหมืองแร่แห่งนี้เคยเป็นของเขามาก่อนด้านนางเอกขณะที่นอนอยู่เธอก็ต้องตกใจเพราะฝันร้ายทำให้เธอรู้สึกกังวลตอนฮาวาหลังจากที่พระเอกให้เธอถ่ายแบบแทนนางเอกไม่นานเธอก็มีงานถ่ายแบบเข้ามาหลายงานหลังเสร็จงานเธอมาหาพระเอกพระเอกยินดีจะให้เธอเล่นละครเวทีซอนฮาวาขอให้พระเอกช่วยซ้อมบทกับเธอเพราะเขาคงช่วยเธอได้เยอะพระเอกเห็นบทก็รู้สึกแปลกใจเพราะเป็นเรื่องเดียวกับที่เขาให้นางเอกเล่นด้วยความเห็นใจเขาจึงยอมซ้อมด้วยแต่บทที่ซ้อมก็เป็นคู่รักที่ต้องใช้อารมณ์และความรู้สึกและพระเอกเองก็ไม่เคยคิดว่าซอนฮาวาจะเข้าไปจูบปากเขาจริงๆและสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นเมื่อนางเอกดันมาเห็นฉากที่ทั้งคู่กำลังจูบกันเธอจึงตอบว่าพระเอกด้วยความเสียใจไม่คิดว่าเขาจะแนะนำบทนี้ให้ดาราผู้หญิงทุกคนที่เขารู้จักพูดจบก็จากไปอย่างน้อยใจพระเอกรีบตามมาซอนฮาวาไม่ได้ยินที่นางเอกคุยกับผู้จัดการอีเรื่องที่นางเอกอยากเล่นบทจางฮีมิน 1,000 ปีแห่งรักซึ่งเป็นเรื่องเดียวกับที่เธอกำลังซ้อมอยู่ก็รู้สึกไม่พอใจพระเอกตามมาขอคุยกับนางเอกแต่เธอก็ไม่สนใจนางเอกสั่งให้คนขับรถขับไปเรื่อยๆจนเห็นร้านขายเสื้อผ้าร้านหนึ่งเอารูปของเธอมาติดหน้าร้านจึงลงไปดูหากใช้รูปเธอเฉยๆเธอจะไม่ว่าอะไรแต่ถ้ามาใช้รูปทุเรศทุเรศของเธอเธอยอมไม่ได้และบังเอิญในร้านเกิดมีขโมยเข้ามานางเอกจึงเอารองเท้าขัดขาจนขโมยล้มไม่เป็นท่าแต่เป็นการเข้าใจผิดเพราะขโมยที่ว่าเป็นสามีของเจ้าของร้านและเจ้าของร้านดันเป็นเพื่อนกับนางเอกทั้งสองจึงได้นั่งพูดคุยกัน เพื่อนขอโทษที่เธอเอารูปนางเอกมาทำป้ายโดยไม่ได้รับอนุญาต เนื่องจากเธอมีสามีไม่ค่อยเอาถ่านแถมต้องดูแลลูกชายอีก2คน เลยต้องใช้รูปของอดีตเพื่อนร่วมชั้นเพื่อมาเรียกลูกค้า หลังจากที่ทั้งสองพูดคุยกันถึงชีวิตการแต่งงาน ก็ทำให้ทั้งสองหวนคิดถึงอดีตสมัยมัธยมปลาย ตอนนั้นนางเอกถึงกับจองร้านทั้งร้านเพื่อทำเซอร์ไพรส์เพื่อน คืนนั้นทั้งสองเต้นกันอย่างสนุกสนานและบังเอิญได้เจอกับรุ่นพี่ซึ่งตอนนี้เขาก็เป็นดาราดังสุดฮอตรุ่นพี่เห็นนางเอกก็ปิ๊งเธอทันที ขณะนั้นก็มีนักข่าวแอบตามมาถ่ายรุ่นพี่นางเอกซึ่งยืนอยู่ข้างๆเลยตกเป็นข่าวทำให้เธอเสียหน้ามากทำให้นางเอกตัดสินใจเข้าวงการบันเทิงตั้งแต่นั้นมา เมื่อพระเอกรู้ว่าคนขับรถทิ้งนางเอกไว้แถบชานเมืองคนเดียวก็รู้สึกเป็นห่วง จึงมาตามหานางเอกเลยแขวะคุณสามีนี่เองคนที่ไปรักเมียคนอื่นแถมจูบนางแบบที่มาเป็นตัวแทนของเธอ เราไม่ใช่คู่รักจริงๆสักหน่อยตามมาทำไมกัน พระเอกเตือนไม่ว่าเราจะแต่งงานกันแบบไหนก็ถือว่าเราแต่งงานกันแล้วช่วยระวังพฤติกรรมจนกว่าจะหมดสัญญาของเราด้วยเพราะนั่นอาจจะส่งผลกระทบกับเขาได้เมื่อรู้ตัวว่าตัวเองพูดผิดไป เขาจึงชวนเธอกลับบ้านนางเอกเลยประชดหาว่าเขาห่วงแต่ภาพลักษณ์ของตัวเองเพื่อรักษาภาพพจน์ที่สมบูรณ์แบบเอาไว้เลยปกป้องผู้หญิงที่ตัวเองรักไม่ได้ทำได้แค่ฝืนใจรับคำขอแต่งงานของเธอพระเอกไม่ปฏิเสธแต่เขาไม่เคยฝืนใจตัวเองนางเอกต่างหากที่ย่ำยีหัวใจคนอื่นไม่ใช่เขาวันหนึ่งการแต่งงานของเราก็จะจบลงแต่ก่อนจะถึงวันนั้นช่วยเคารพตัวเองบ้างพูดจบพระเอกก็จากไปนางเอกรู้สึกน้อยเลยขอนอนค้างกับเพื่อนส่วนแม่พระเอกก็โดนนักต้มตุ๋นสองคนหลอกเขาหลอกแม่พระเอกมาถ่ายแบบแล้วบอกจะส่งรูปให้ผู้จัดการที่ฮอลลีวูดพวกเขาต้องการดาราสาววัยกลางคนมาเล่นบทสำคัญแต่ต้องจ่ายเงิน10 ล้านวอนให้เขาเพื่อเดบิวต์ด้วยความฝันที่แม่อยากเป็นดาราและยอมจ่ายแต่ก่อนที่แม่จะเสียเงินก้อนโตให้นักต้มตุ๋นพ่อก็ถือไม้กอล์ฟมาและโชว์ให้เห็นว่าในอดีตท่านก็ก่อไม่ใช่เล่นทำเอานักต้มตุ๋นหนีกระเจิงพ่อเตือนหากแม่แต่ก่อเรื่องแบบนี้อาจไปทำลายความสุขที่พระเอกอุตส่าห์หามาจนเจอก็ได้แม่ยอมรับผิดทั้งสองจึงชวนกันกลับบ้านนางเอกนั่งดื่มเบียร์กับเพื่อนและคุยกันเรื่องงานแต่งงานเพื่อนสาวว่าเธอเคยคิดว่านางเอกต้องแก่ตายไปคนเดียวแน่เพราะรักใครไม่ได้นอกตัวเองแต่วันนี้เธอเห็นสายตาที่นางเอกมองพระเอกที่นั่งอยู่ตรงหน้าเหมือนสาวน้อยธรรมดาธรรมดาที่กำลังตกหลุมรักนางเอกเลยเฉยๆขอบคุณที่เพื่อนให้ค้างคืนด้วยพระเอกก็มาดื่มเหล้ากับประธานอีและรุ่นน้องดื่มได้ไม่นานเขาก็เอาแต่เล่าเรื่องนางเอกค่ะว่าเธอทั้งดื้อทั้งอวดดีเอาแต่ใจขนาดพ่อนอนโคม่าเธอก็ไม่เสียน้ำตาสักหยดทำให้เขารู้สึกสงสารพอรู้ว่าลึกๆแล้วเธอต้องเศร้ามากแน่ๆพระเอกบ่นเขาแต่งงานกับผู้หญิงประหลาดแบบนี้ไปได้ยังไงทำให้ประธานอีสงสัยพระเอกเลยยอมรับว่าการแต่งงานของเขาไม่ใช่เรื่องจริงแค่ข้อตกลงที่มีผลประโยชน์ร่วมกันเราทำสัญญากันทั้งหมดเป็นเรื่องโกหกพวกเขาแต่งงานกันหลอกๆทำให้ซอนฮวาที่ยืนแอบฟังอยู่ได้ยินทุกอย่างก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนที่7และ8ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เกียวโตด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ